สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิลินค่ะ ธนาเลิศเจริญสุข หนูอยู่ชั้นอ สามทับสองค่ะ ชื่อเล่นว่ามิลินค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเมียวเมียวมามาจะพาไปหาแม่ค่ะ เชิญรับชมค่ะ เมียวเมียวมามาจะพาไปหาแม่
เรื่องโดย ปรีดา ปัญญาจันทร์ ภาพโดย พันธุ์แก้ว คูห์รัตนพิศาล
เช้าวันหนึ่งขณะที่แก้มใสกำลังนั่งเล่นอยู่ที่ลานบ้าน เมียวเมียวเมียว เสียงลูกแมวร้องหาแม่ แก้มใสหันไปเห็นลูกแมวสามตัวเดินมาใกล้ใกล้ เมียวเมียว มามา แก้มใสร้องเรียกลูกแมว จะพาไปหาแม่ แก้มใสอุ้มลูกแมวทั้งสามตัว แต่อุ้มไม่ไหวแก้มใสจะทำอย่างไรดีนะ แก้มใส อุ้มลูกแมวใส่กล่องทีละตัวทีละตัวแต่ลูกแมวปีนออกจากกล่อง แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่อง ลูกแมวปีนออกจากกล่อง แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่องอีก ลูกแมวก็ปีนออกจากกล่องอีก อ้าว อย่าออกไปสิ แก้มใสพูดอย่างโมโห เมียวเมียวมามาจะพาไปหาแม่ แก้มใสพยายามจับลูกแมวลงในกล่อง แต่ลูกแมว คอยจะปีนออกจากกล่อง อย่าปีนหนีสิ เมียวเมียวมามาจะพาไปหาแม่ อ้าว กล่องคว่ำเลย ทำอย่างไรดีนะ แก้มใสจึงหากล่องใบใหม่ที่ใหญ่กว่ากล่องใบเก่า ใส่กล่องใหญ่อย่างนี้ปีนออกไปไม่ได้แล้ว เย้ สำเร็จแล้ว เมียวเมียวมามาจะพาไปหาแม่ แก้มใสดีใจค่อยค่อยอุ้มลูกแมวใส่กล่องใบใหญ่ แล้วพาไปหาแม่ บลื่นบลื่นเมียวเมียวมา ลูกแมวมาแล้ว แม่แมวอยู่ไหนเอ่ย แม่แมวดีใจที่ได้เห็นลูกแมว ลูกแมวดีใจที่ได้กินนมแม่ แก้มใส ก็ดีใจที่ได้พาลูกแมวมาหาแม่ เมียวเมียวเมียว
นิทานเรื่องนี้สอนอะไรคนฟังคะ
สอนให้ มีความเมตตาต่อสัตว์ พยายามช่วยเหลือด้วยตัวเองได้ค่ะ
อืม เก่งมากค่ะ ขอบคุณน้องมิลินนะคะ
ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ